สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีนะคะ ประจำวันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2558 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีนำเงินที่ได้รับการบริจาคจากประชาชนตามโครงการ รวมน้ำใจช่วยเหลือเนปาลกว่า 300,000 บาท มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นางสุภาพรนิยมกิจ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมได้เข้าพบนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อนำเงินจากการตั้งเต็นท์รับบริจาคเงิน เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลตามโครงการรวมน้ำใจช่วยเหลือเนปาลตั้งแต่วันที่ 4-5 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้เมื่อวานนี้นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางไปรับมอบเงินก้อนแรกจากการตั้งจุดรับบริจาคจากสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีเป็นเงิน 88,506 บาทแล้ว ส่วนในวันนี้ทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีได้นำมามอบเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้อีก ซึ่งรวมเงินจากการตั้งจุดรับบริจาคเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีได้รับเงินบริจาคเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 301,679 บาท 50 สตางค์ซึ่งเงินจำนวนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจะนำไปสมทบกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีและเตรียมส่งมอบผ่านกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือในรอบแรกต่อไปค่ะ